กำลังทำอะไรอยู่คะ
ย่างหอยครับ
หอยอะไรเอ่ย
หอยเบ็ด
โอ้โห ทำไมย่างแค่4ตัวล่ะ
นี่
จะไปทำอะไร
อ๋อเดี๋ยวจะอันเนี้ยย่างจะเอาไปทำโป๊แตก เดี๋ยวจะมีเมนูโป๊แตกนะเดี๋ยว
โอเค
เราต้องทำให้มันสุกก่อนแต่หอยย่างที่แท้จริงนี่คือ หอยนี่หอยหวานเดี๋ยวเราจะทยอยลง อันนี้
วันนี้ของปิ้งย่างเรามีอะไรมั่งนะ
ก็มีปลาหมึก
กับหอยหวาน
มีหอยหวานแล้วก็
แค่นั้น
หอยหวานแล้วก็ปลาหมึก
<laughs>
แค่นี้แหละกินกันสองคน
อันนี้แหละว่า อันนี้เป็นคืนที่2แล้วเนาะ
แล้วมันยังมีปูนึ่งเหลืออยู่เลย
ใช่ เดี๋ยวเอาปูนึ่งมาอุ่นหน่อย อุ่นแบบย่างอะ เนาะ ตอนเราใช้เตาของอะไรคะเนี่ย
อ๋อ Coleman นี่ แจ๋ว
เออ อันนี้ดีนะ
แข็งแรง ขานี่ต่อได้นะ
ดีนะ
มันต่อแบบ
ให้มันสั้นกว่านี้อย่างเงี้ยเหรอ
ยืนย่างอย่างนี้ก็ได้ หรือจะย่างอย่างนี้ก็ได้
ไม่ใช่ อันนั้นมัน
หรือว่าจะต่อก็
คนละย่าง
เอาอีกท่อนหนึ่ง คือต่อแค่ท่อนเดียวก็คือสามารถแบบเอาเก้าอี้มานั่งย่างได้
มานั่งย่างได้เลย
หรือว่าเอาออกขาออกทั้งหมด
แล้วไปตั้งบนโต๊ะ
เอามาวางบนโต๊ะ
เออ
ก็ได้ที่เขาออกแบบให้มันเป็นตะแกรงตรงนี้คือตรงนี้มันจะไม่สะสมความร้อน เนี่ยเราสามารถโดนได้ คือความร้อนมันจะอยู่แค่ข้างใน
อือหือ
ส่วนที่ใส่ถ่านนะ
ครับ
แล้วก็เป็นสแตนเลสแบบเกรดดีอ่ะ
ตอนลงปลาหมึก
นี่พระอาทิตย์กำลังตกดิน
ไหน
สวยมากเลย แต่ต้นไม้บังอยู่ต้องลงไปตรงหาดนะ
โอ้โห
เห็นกล้องเราไหม
วิวมันได้
เห็นกล้องเราไหมเรา
เห็นลอยออกทะเลไปแล้วค่ะ นู่นเขาไปตั้งกล้อง ทำแลบอยู่ตรงนั้น กลัวจังเลย กลัวลืมแล้วน้ำมันซัดไปเนี่ย อันนี้น้องคูโร่ของเราก็จอดอยู่ตรงนี้ อี